คอมเมนต์แฟนๆอียิปต์เขาจะว่ากันยังไงบ้างครับ หลังจากวอลเลย์บอลอียิปต์จะประเดิมนัดแรกเจอกับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเลยนะครับ ซึ่งเป็นงานยากมากเลยนะครับสำหรับอียิปต์ทางแฟนๆอียิปต์บอกว่าคุณต้องทำเต็มที่มากที่สุด เอาละครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นกันเลยเดียวสำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในตอนนี้ ซึ่งวันนี้มีแมตช์ที่สำคัญกันเลยเดียวนะครับ ซึ่งเป็นการลงสนามในนัดแรกของในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกของประเทศไทย เรานั้นก็เจอกับทีมชาติอียิปต์เลยนะครับ ซึ่งได้อันดับสองของทวีปเลยนะครับก่อนจะมาวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทย โดยสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกหน้าในตอนนี้ ส่วนทีมชาติอียิปต์นั้นอยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลกครับ และอีกสองชาตินะครับซึ่งเป็นงานยากสำหรับไทยเลยคือ ทีมชาติสวีเดนกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ซึ่งทั้งสองชาตินี้ค่อนข้างเหนือกว่าไทยเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับฟอร์มล่าสุด โดยทีมชาติสวีเดนนั้นอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลก ส่วนทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นอยู่อันดับที่ แปด ของโลกครับ และสนามที่ทีมชาติไทยจะแข่ง แล้วก็อีก สาม ชาติจะแข่งนะครับ คือแข่งที่กรุงเทพมหานคร ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก แข่งทั้ง สาม นัดติด เรามารอลุ้นกันครับว่าทีมชาติไทยนะจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ แต่แอดนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยครับ และสำหรับนัดเปิดสนามของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะก็จะพบกับอียิปต์แข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในวัน ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ หรือว่าวันนี้เอง เอาละครับทุกท่านเราไปฟังคอมเมนต์ชาวอียิปต์กันว่าพวกเขาน่ะจะมีความเห็นกันยังไงบ้าง ที่จะพบกับทีมชาติไทยครั้งแรกเลยครับ คอมเมนต์ของชาวอียิปต์ท่านแรกเลยครับ ทีมชาติอียิปต์นั้นจะแพ้สามนัดติดต่อกัน ฉันนะพูดเลย แถมในตอนนี้ทีมชาติไทยนะยังแข็งแกร่งกว่าเราอีก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ขอให้อียิปต์นั้นโชคดี ขอให้เป็นที่รักของประเทศไทยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ กลุ่มการแข่งขันในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกของอียิปต์นี้ยากมาก แล้วผมจะพูดว่าทีมชาติอียิปต์ของเรานะน่าจะแพ้สามนัดติดต่อกัน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงนะ ในการแข่งขันในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะพวกเรานะไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่าเรานะคงเล่นเต็มที่ เพราะว่าทีมชาติอียิปต์ของเรานะคงสู้ใครไม่ได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เล่นอะไรไม่สำคัญหรอก คุณนะก็ต้องมีความพยายามให้มากที่สุด เพื่อเอาชนะในวันข้างหน้าให้ได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทั้งเนเธอร์แลนด์ ทั้งสวีเดน ทั้งประเทศไทย พวกเขานะก็ไม่ได้ทีมแข็งแกร่งถึงขนาดนั้น เมื่อเทียบกับทีมชาติอื่นๆ ในยุโรปแล้วก็เอเชีย เซอร์เบีย โปแลนด์ แล้วก็พวกเขานะยังยากกว่านี้อีก แต่พวกเรานะก็มีความกล้าความกลัวและก็ความลังเลอยู่ที่ทีมชาติอียิปต์ของเรานะก็มีความภาคภูมิใจว่าพวกเรานะได้ไประดับโลกในครั้งหนึ่ง แล้วผมนะขอสนับสนุนคุณ คุณนะเป็นที่รักของเรา ฉันนะเชียร์คุณนะสุดหัวใจเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ขอให้พระเจ้านะประทานพรให้แก่ทีมชาติอียิปต์ด้วยเถิด คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะทีมชาติอียิปต์ของเรา คุณนะเป็นที่รักของวอลเลย์บอลทีมชาติไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมชาติวอลเลย์บอลอียิปต์ของเรานะยังไม่ได้ทำอะไรที่สำคัญถึงขนาดนั้น ทีมชาติอียิปต์ของเรานั้นมีซันบีอาเบตจะทำให้พวกเขานะหัวเสียให้หมด คอมเมนต์คนต่อมาครับ ถึงคลาสของเรานะจะเป็นคลาสสองแต่พวกเรานะก็โดนพวกนั้นอยู่ดีนั่นแหละ สาวๆของเรานะคงสู้กับพวกเขาไม่ได้หรอก ผลลัพธ์มันคือเหมือนเดิม คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆเลยนะ ถ้าเกิดการแข่งขันในครั้งแรกนะแพ้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมน่ะเสียใจมากสุดคือ การขาดตัวผู้เล่นอย่างอิสเซลลิเบโรที่ดีที่สุดในทวีปแอฟริกา แล้วการขาดหายไปในทัวร์นาเมนต์นี้มันสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ก่อนๆน่ะเธอน่ะทำได้ดีที่สุด คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมชาติอียิปต์น่าจะเป็นขนมหวานให้กับกลุ่ม เอ แน่นอน คอมเมนต์คนต่อมาครับ แม้ว่าเรานะจะใช้ชุดที่ดีที่สุด แต่ปรากฏว่าเรานะอยู่กลุ่มโหดที่สุดเหมือนกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะครับ แล้วขอให้พระเจ้านะคุ้มครอง คอมเมนต์คนต่อไปครับได้กล่าวว่า โอ้ พระเจ้า คุณนะไม่น่าเชื่อนะ คุณนะขอให้ทำดีที่สุด แม้ว่าจะอยู่กลุ่มยากก็ตาม คอมเมนต์คนต่อไปครับ ไม่ว่าอะไรนะ ทำไมนะ ทำไมฉันนะอยากสนับสนุนอียิปต์ ไม่ว่าจะเจอภารกิจอะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องยากเลยนะที่อียิปต์นะอยู่กลุ่มนี้ การเอาชนะแต่ละนัดนะมันเป็นเรื่องยาก คอมเมนต์คนต่อมาครับ แน่นอนว่าการประกาศรายชื่อในครั้งนี้ บรรดาคนที่เก่งที่สุดนะคือซานบีท คล้ายๆว่าตำแหน่งของเธอนี่เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด เธอน่ะเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะ ที่มาวอลเลย์บอลโลกในครั้งนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ การมีส่วนร่วมในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก แล้วการเป็นมิตรกับประเทศต่างๆนั้น คือความสำเร็จแล้วในประเทศของเรา อียิปต์ของเราในตอนนี้อยู่ในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก พวกเราน่ะแค่หวังว่าพวกเราน่ะจะอยู่ในนานาชาติต่อไป แล้วอียิปต์ของเราน่ะจะไม่หยุดพัฒนานะ เพราะถ้าเกิดหยุดพัฒนาพวกเราน่ะคงไม่ได้ไปวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนั้นไม่มีความคิดเห็นอะไรนะในแมตช์นี้กับทีมชาติไทยกับทีมชาติอียิปต์นะไม่รู้ว่าใครนะจะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ของชาวอียิปต์ต่อไปครับ การสูญเสียการพ่ายแพ้อันยิ่งใหญ่นะมันเป็นเกียรติของเรา แล้วทีมชาติอียิปต์ของเรานะแม้ว่าจะแพ้ทีมที่แข็งแกร่งอย่างทีมชาติไทย ทีมชาติสวีเดน และทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะพวกเราก็ยังมีความภาคภูมิใจ คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าทีมชาติอียิปต์ของเรานั้นมีนักกีฬาที่เก่งที่สุดในสองคนที่เข้ามืออาชีพได้ แล้วก็มาจากลีกจากมหาลัยที่อเมริกา แล้วซึ่งมันเป็นเรื่องยอดเยี่ยมเลยนะ ซึ่งมีอนาคตที่ไกลแน่นอน ฉันน่ะสงสัยเหลือเกินว่าเซนาเอมิดน่ะคุณน่ะอยู่ไหน แทบไม่เห็นรายชื่อเลยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอขอบคุณพระเจ้านะ ที่ไม่ใช่ทีมชาติแอลจีเรีย แต่เป็นทีมชาติอียิปต์แทน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ขอให้ราชินีทีมชาติอียิปต์ของเรานะโชคดีในครั้งนี้นะ การแข่งขันในครั้งนี้ ขอให้พระเจ้านะคุ้มครอง และขอให้พระเจ้านะอวยพรให้เรานะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้ทีมชาติอียิปต์ของเราในครั้งนี้ ขอให้โชคดีและขอให้ประสบความสำเร็จนะ และขอให้พระเจ้านะคุ้มครอง และสำหรับในตอนนี้นะ ดาวของทีมชาติอียิปต์นะจะสว่างให้ดู คอมเมนต์คนต่อมาครับ อันนี้มันคือทีมชาติอียิปต์ใช่ไหม ผมคิดว่าสโมสรอัลอาลีซะอีก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ทีมชาติอียิปต์ชุดนี้นะคุณทำได้ ขอให้พระเจ้านะคุ้มครอง และขอให้โชคดีนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองและขอให้ชี้แนะในทางที่สว่าง และขอให้ทีมชาติอียิปต์นะชนะด้วยเถิด คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะ และขอให้พระเจ้านะคุ้มครอง ให้ทีมชาติอียิปต์นะของเรานะชนะทีมชาติไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้การแข่งขันในครั้งนี้โชคดีด้วยเถิดทีมชาติอียิปต์พวกคุณเนี่ยทำเต็มที่ที่สุดแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะ แก่ทีมชาติอียิปต์อาหรับของเราจะเชียร์คุณอียิปต์ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จต่อไป ขอให้พระเจ้าอวยพร คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จ คอมเมนต์คนต่อไปครับ การชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เป็นสำหรับรุ่นจูเนียร์ว่าซีเนียร์กันแน่ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นคือทีมที่ผ่านการคัดเลือกของทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แม้ว่า volleyball นัดแรกของเราเนี่ยเจอทีมชาติไทยซึ่งเป็นเรื่องยากกันเลยเดียว คอมเมนต์คนต่อมาครับทำไมนะทำไมไม่เอาอันซามีหรือว่านาดาฮามีมาตั้งแต่แรกนะเธอนะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้หรือไงกัน คอมเมนต์ของชาวอียิปต์ต่อมาครับ ขอให้พระเจ้านะทรงโปรดทีมชาติอียิปต์แล้วทีมหญิงอียิปต์ของเรานะขอให้มีชัยชนะนะขอให้ได้ที่หนึ่งของกลุ่มนี้เถอะและขอให้พระเจ้านะอวยพรให้กับคุณ แล้วนี้ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากคอมเมนต์ชาวอียิปต์ขอให้โชคดีนะและขอให้เป็นแชมป์ในกลุ่ม เอ จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลชาวอียิปต์หลังจากวอลเลย์บอลอียิปต์นะจะเจอกับทีมชาติไทยในนัดแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นงานยากของอียิปต์กันเลยเดียว เพราะว่าเจอกับทีมชาติไทยเจ้าภาพกันเลยเดียวนะครับ แล้วสำหรับทีมชาติไทยในครั้งนี้ก็เจอกับทีมชาติอียิปต์จะแข่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งเป็นเวลาที่ดีมากเลยนะครับ แอนนาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยครับและขอให้ประเดิมนัดแรกเป็นฝ่ายเอาชนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับเพื่อนๆแอดนั้นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ใน